ก็ระมัดระวังในท่าทีเพราะนี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนพอสมควรนะคุณณัฐพงษ์นะ
ครับผม
ตอนนี้ไหนๆมาแล้วถามสั้นๆร้อนเงินเหรอพรรคเราอ่ะ
<laughs> ครับก็คงไม่ได้ร้อนเงินเป็นการเฉพาะช่วงนี้นะครับคุณสรยุทธ์จริงๆต้องบอกว่าพรรคประชาชนแต่ไหนแต่ไรเราก็เปิดรับบริจาคเปิดรับค่าบำรุงสมาชิกจากสมาชิกพรรคทุกคนเนี่ยต่อเนื่องตลอดอยู่แล้ว
ฮะ ครับ อืม
นะครับเพียงแต่ว่าที่ต้องมาปล่อยแคมเปญในช่วงของการอภิปรายงบประมาณปี
อืม
69 เนี่ยก็เพราะว่าต้องการที่จะ บอกกับประชาชนทุกคนนะครับที่มีโอกาสได้ติดตามชมติดตามฟังการอภิปรายเนี่ย
อืม อืม ครับ
ถ้าอยากสนับสนุนให้มีการอภิปรายที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับก็ยินดีจะเปิดรับการสนับสนุนเพราะว่าจริงๆเนี่ยเงินที่เราใช้ในการทำกิจกรรมพรรคทุกอย่าง
อืม อืม
นะไม่ได้มาจากนายทุนหรือว่ามาจากใครเลยนะครับแต่ว่ามาจากผู้บริจาคส่วนใหญ่
อืม
นะเงินค่าเฉลี่ยของการบริจาคเนี่ยของเราเนี่ยต่อ1ใบเสร็จต่อการบริจาค1ครั้งเนี่ยเป็นแค่หลักร้อยหลักพันเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เป็นจำนวนเงินที่เยอะนะเพราะนั้นในการที่จะทำให้พรรคนี้เป็นพรรคมวลชนเป็นพรรคที่สมาชิกพรรคทุกคนเป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยก็หนีไม่พ้นว่าแหล่งเงินทุนแหล่งที่มาของเงินเนี่ยก็ต้องมาจากประชาชนคนส่วนใหญ่เหมือนกันครับ
อืม อืมอืมรู้สึกยังไงที่อาจจะมีคนกระแนะกระแหนว่า ขนาดพรรคตัวเองยังดูแลไม่ได้มาขอเงินบริจาคจากประชาชนแล้วไปจะอาสามาแก้ปัญหาประเทศได้ยังไง
ครับก็น้อมรับเป็นมุมมองที่แตกต่างหลากหลายนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งวิพากษ์วิจารณ์ก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่ว่าพวกเราก็ยืนยันในจุดยืนของเราว่าถ้าอยากจะทำให้สถาบันทางการเมืองนะครับซึ่งเราอยากจะทำให้พรรคประชาชนเป็นสถาบันทางการเมืองอย่างแท้จริงเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เป็นสถาบันที่เป็นของสมาชิกพรรคทุกคนเป็นของคนส่วนใหญ่นะที่มีส่วนร่วมนะครับกับพรรคนี้นะครับทำยังไงให้พรรคใหญ่กว่าคนและประชาชนใหญ่กว่าพรรคอย่างแท้จริงเนี่ย
อืม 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 ครับ
แหล่งที่มาของเงินทุนก็ต้องมาจากสมาชิกและผู้สนับสนุนพรรคทุกคนเช่นเดียวกันครับ
อืม ไม่จัดระดมทุนแบบโต๊ะจีนหรือจัดเป็นกาล่าดินเนอร์บ้างล่ะคุณณัฐพงษ์
คือไม่ปฏิเสธนะฮะก็อาจจะมีบ้างประกอบแตกต่างหลากหลายกันไปหลายๆรูปแบบหลายๆการจัดกิจกรรมครับคุณสรยุทธ์แต่ว่าถึงแม้จะมีการจัดโต๊ะจีนนะอาจจะมีผู้สนับสนุนรายใหญ่เข้ามาบ้างแต่ผมก็ยืนยันว่าทุกๆเงินที่ได้รับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่
อืม อืม
จะต้องไม่มีการผูกมัดเงื่อนไขใดๆที่ผู้บริจาคจะเอามาเป็นอำนาจต่อรองให้กับพรรคเพื่อผลประโยชน์บางกลุ่มอย่างแน่นอนนะถ้าจะมีใครมาบริจาคให้กับพรรคโดยมีการตั้งเงื่อนไขว่าพรรคต้องดำเนินการนโยบายอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อที่จะตอบแทนกลุ่มเขาเนี่ยเราก็จะขอไม่รับเงินก้อนนั้นครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม อ๋อมันเหมือนกับว่าเวลาทำงานในสภาทีหนึ่งก็เหมือนให้ประชาชนบริจาคทีคล้ายๆให้คะแนนด้วยใช่ไหม
ก็ <laughs> อาจจะมองเป็นตัวชี้วัดหนึ่งก็ได้นะครับแต่จริงๆนี้ต้องขอบคุณทางผู้สนับสนุนทุกคนนะครับจริงๆเนี่ยตัวเลขที่ผมได้รับมาเมื่อวานล่าสุดนะครับนับตั้งแต่การอภิปรายงบ 69เป็นต้นมาเนี่ย
อืม อืม ค่ะ อ่า เท่าไหร่ละ
รวมตัวเลข หมายถึงว่าถ้ามีการตัดบัตรเครดิตครบทุกเดือนนะครับแล้วก็ครบทุกคนเนี่ยตอนนี้ได้ประมาณ
อืม
1.9 ล้านตอนนี้น่าจะทะลุ2ล้านไปแล้วครับเพราะว่าตัวเลข 1.9 ล้านนี่คือตัวเลขเมื่อวาน นะแต่ว่าก็ยังเปิดรับบริจาคอยู่เรื่อยๆครับผม
อ่า
หรือว่าจะจัดในรูปแบบที่ ไปเปิดเป็นเวทีคอนเสิร์ตแบบที่คุณสรยุทธแนะนำผมว่าก็น่าสนใจดีนะฮะ
เออ เอาจริงไหมเอาเมื่อไหร่เดี๋ยวร่วม
เดี๋ยวรอหารือภายในพรรคก่อนนิดนึงครับอันนี้ยังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่ครับผม
เอาเลยฮะ เดี๋ยวรอดูแต่หมายถึงว่าอ๋อบัตรเครดิตมันจะมีลักษณะว่าตัดบัตรเครดิตรายเดือนถูกไหม
ใช่ครับ
ก็จะเดือนละเท่าไหร่ก็กำหนดมาเลยเป็นเวลา12 เดือน
ใช่ครับจริงๆก็เลือกจำนวนเดือนได้เองครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะการตัดบัตรเครดิตอย่างเดียวนะครับผมเข้าใจดีว่าประชาชนส่วนใหญ่นะครับในประเทศนี้หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้มีบัตรเครดิตนะครับจริงๆเนี่ยสามารถที่จะชำระผ่านQR
อืม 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 อืม
code นะครับออนไลน์
อืม
banking นะครับของแอป
อืม
mobile ธนาคารต่างๆได้เลยนะครับแต่ว่า
อืมอืมอืม
ก็ไม่ได้เป็นการเรียกร้องกับประชาชนที่ตอนนี้เศรษฐกิจก็อยู่ในช่วงข้าวยากหมากแพง
ครับ
นะแต่ว่าพวกเราเองก็ต้องการยืนยันวิธีการทำงานการเมืองแบบนี้จะมีมากมีน้อยอย่างไรแล้วแต่จิตศรัทธาแต่ละท่านที่อยากสนับสนุนครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นบัตรเครดิตอย่างเดียวเท่านั้น
อืม ครับ อืม ครับ อ้าว
QR code ก็บริจาคได้เช่นเดียวกันครับ
เพราะฉะนั้นมีเหตุจำเป็นอยากได้ความหลากหลายของสมาชิกที่หรือผู้สนับสนุนที่อยากจะบริจาคเป็นใช้คำว่าอะไรนะท่อน้ำเลี้ยง
ค่ะ คุณเท้งใช้คำว่าท่อน้ำเลี้ยง
เป็นท่อน้ำเลี้ยงใช่ครับ
เป็นท่อน้ำเลี้ยงอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวตามดูกันต่อรบกวนขอบคุณคุณณัฐพงษ์นะครับเช้านี้
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณสรยุทธขอบคุณคุณไบร์ทครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับเอาไหนๆมาถาม สนใจเนี่ย เอาไหมคอนเสิร์ต
เออค่ะ
ฮะ
กาล่า งานกาล่างานเลี้ยง
คอนเสิร์ตดีกว่ามันกว่าเยอะ
ใช่ แต่ว่าคอนเสิร์ตสนุกแล้วไม่ต้องจ้างศิลปินนะคะ
ฮะ
ร้องกันเองในพรรคอะค่ะ คึกคัก